สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเล็กจาก Perfect Homes อีกแล้วนะคะ วันนี้เล็กอยู่ที่โครงการดีญ่า วาเล่ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่ลำพูนนะคะ หรือว่าทุกๆคนเนี่ยจะทราบกันดีในชื่อของถนนต้นยางนะคะ เป็นถนนที่มีต้นยางใหญ่ๆเนี่ยยิงยาวตั้งแต่ตัวเมืองเชียงใหม่ไปจนถึงลำพูนนะคะ ด้วยถนนเนี่ยมันเป็นถนนเก่าแก่เนาะมันก็เลยจะมี ในส่วนของ ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านค้าอีกมากมายตามแนวทางตลอดทางเลย แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมี 89 พลาซ่านะคะ ซึ่งจะมีร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ แล้วซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยู่ภายในบริเวณนั้นด้วยนะคะ และในส่วนของบ้านที่เล็กจะพาคุณผู้ชมมาดูวันนี้นะคะ ก็เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ อยู่ในโครงการดีญ่า วาเล่ย์สารภีนะคะ ตัวบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านหลังมุมนะคะ ซึ่งจะมีติดพื้นที่จะมีพื้นที่ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ เพียงแค่หนึ่งฝั่ง ส่วนฝั่งทางด้านข้างฝั่งนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ไม่ติดกับใคร แล้วก็ยังมีพื้นที่บริเวณเหลือด้วยค่ะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ มีบริเวณทั้งหมดนะคะ 108 ตารางเมตรนะคะ ส่วนที่ดินอยู่ที่ 28 ตารางวานะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ในส่วนของบริเวณหน้าบ้านข้างหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ ตรงที่จอดรถเนี่ยจะลึกประมาณ 5 เมตรนะคะ สามารถจอดรถได้ 1-2 คันนะคะ อาจจะ 2 คันด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างกว้างนะคะ เล็กเดินวัดมันประมาณ 8-9 เมตรได้นะคะ บริเวณหน้าบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ซึ่งทางทิศเหนือเนี่ยเราจะรับลมเย็น อย่างตอนนี้เราคุยกันอยู่หน้าบ้านเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่าได้รับลมเย็นตลอดนะคะ ในตรงนี้ด้วยนะคะ เข้ามาในส่วนของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถ แล้วก็ฝั่งทางด้านข้างตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ ก็สามารถเก็บของได้นะคะข้างๆนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นบริเวณกระจกนะคะ ที่หันไปทางด้านหน้าตัวบ้านนะคะ อันนี้ก็มีผ้าม่านมีอะไรติดไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูฝั่งทางด้านข้างๆบ้านกันก่อนเลย เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหลังมุมตรงนี้มันจะมีบริเวณข้างๆบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างๆบ้านกันค่ะ ในฝั่งของตัวข้างบ้านตรงนี้นะคะ อันนี้มันจะเดินอ้อมไปทางข้างหลังบ้านได้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีประตูบานสไลด์อีก1บานนะคะ เข้าไปที่พื้นที่บริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ และนอกจากนี้ยังมีลานซักล้างข้างหลังบ้านอีก1จุดนะคะ ซึ่งลานซักล้างเนี่ยก็ได้ทำการมุงหลังคาไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะกันแดดแล้วก็กันฝนด้วยค่ะ อันนี้ก็พร้อมเข้าอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันดีกว่านะคะ เรามาดูว่าข้างในตัวบ้านจะเป็นยังไงตามมาค่ะ บริเวณข้างล่างนะคะที่เป็นชั้น1นะคะตรงนี้จะเป็นบริเวณของห้องนั่งเล่นทั้งหมดนะคะซึ่งห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะมีชุดโซฟานะคะวางข้างๆกับตัวบันไดนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะวางเป็น โซนของชั้นวางทีวีนะคะแล้วก็ถัดมาเลยฝั่งทางด้านนี้มานะคะก็จะเป็นโซนของ เคาน์เตอร์ครัวแล้วก็เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะซึ่งครัวที่เนี่ยเขาจะไม่มีเป็นครัวแบบเป็นครัวใหญ่นะคะแต่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ก่อขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีซิงค์เอาไว้ล้างจานนะคะตรงนี้เนี่ยจะติดกับบริเวณซักล้างทางด้านหลังนะคะซึ่งอันนี้จะมีแท้งน้ำสำรองแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าอันนี้ไว้เรียบร้อยนะคะนอกจากนี้เนี่ยบ้านก็มีการติดมุงลวดไว้นะคะเพื่อกันแมลงและก็กันยุงค่ะบริเวณหลังบ้านเนี่ยตรงนี้จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะซึ่งจะเป็นสไลด์หลังบ้านแล้วก็สไลด์ข้างๆบ้านแล้วก็จะมีประตูอีกหนึ่งบานก็คือหน้าบ้านนะคะอันนี้จะได้รับแสง3ทิศทางนะคะจะเป็นทางหลังหน้าแล้วก็ข้างนะคะจะได้รับแสงแล้วก็รับลมตลอดทั้งวันค่ะ ทางด้านติดกันกับห้องครัวนะคะตรงนี้จะเป็นบริเวณของห้องน้ำนะคะซึ่งห้องน้ำนี้จะเป็นเพียงแค่ห้องน้ำคล็อกลุมนะคะซึ่งจะไม่สามารถอาบน้ำได้นะคะจะมีแค่ตัวชักโครกสุขภัณฑ์ชักโครกแล้วก็จะมีตัวอ่างล้างมืออย่างเดียวนะคะ ถัดมาจากตรงนี้อันนี้จะเป็นบริเวณชั้นวางตู้เย็นนะคะซึ่งติดกับตัวบันไดทางขึ้นชั้น2นะคะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูชั้น2ซึ่งเป็นโซนของห้องนอนกันนะคะแล้วก็มาดูกันว่าในห้องนอนจะเป็นยังไงบ้างตามมาค่ะ เอาละค่ะพอขึ้นมาบริเวณของชั้น2นะคะตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าห้องนอนนะคะเป็นพื้นที่โล่งนะคะสามารถวางตู้เก็บของนะคะหรือว่าเป็นชั้นเก็บของที่เอาไว้ใช้สำหรับ ในห้องน้ำได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูห้องแรกดีกว่าจะเป็นห้องน้ำเรามาดูห้องน้ำกันก่อนนะคะห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่ เป็นแชร์ทั้ง2ห้องแชร์ให้กับห้องนอนเล็กทั้ง2ห้องนะคะซึ่งจะมีโซนกั้นเปียกแห้งเอาไว้นะคะมีสุขภัณฑ์เช่นสุขภัณฑ์มีอ่างล้างมือแล้วก็จะมีสุขภัณฑ์ชักโครกเอาไว้นะคะแน่นอนมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีหน้าต่างบานเล็กนะคะเอาไว้สำหรับระบายอากาศอีกด้วยค่ะ ออกมาจากห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนนะคะจะเป็นห้องนอนเล็กที่อยู่ติดกับบ้าน อีกหลังหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้จะมีหน้าต่างอยู่1บานนะคะหันไปทางด้านหลังนะคะรับแสงธรรมชาติเข้ามานี่จะเป็นห้องเปล่านะคะแล้วก็ไม่ได้ติดแอร์ไว้นะคะแต่ว่าจะมีห้องเล็กอีก1ห้องนะคะที่อยู่ติดกัน อันนี้จะเป็นห้องที่อยู่ฝั่งที่ไม่มีผนังไม่ติดกับใคร เพราะฉะนั้นเขาจะมีหน้าต่างอีก1บานนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างอีก1บานอยู่ทางด้านหลังบ้านนะคะ ห้องนี้จะสว่างกว่า เพราะว่าได้รับแสงมาจาก2ทิศทางนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแอร์ติดมาด้วยอีก1ตัวนะคะ มีผ้าม่านมุ้งลวดติดมาเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ Master Bedroom เนี่ย ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวสำหรับบ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ เพราะว่าดูสิคะคุณผู้ชม คุณวางเตียง King Size นะคะ ยังเหลือพื้นที่ด้านข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาอีกเยอะเลยค่ะ บริเวณนี้เนี่ยสามารถวางตู้เสื้อผ้าหรือว่าตู้โชว์ตู้อะไรได้อีกนะคะ หรืออาจจะวางเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ อยู่ฝั่งข้างๆที่หันไปทางหน้าบ้านนะคะ ในส่วนของบริเวณตรงนี้นะคะ ปลายเตียงเนี่ยตรงนี้เหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเอาไว้วางชั้นวางทีวีก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าจะเอาเป็นวางเป็นตู้เสื้อผ้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ในห้องนอนนี้ก็มีแอร์ติดมาด้วย1ตัวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในห้องนอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำข้างในนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน master นะคะ จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ แต่เล็กรู้สึกว่าห้องน้ำในห้องนอน master จะใหญ่กว่าห้องน้ำที่อยู่ข้างนอกนิดนึงนะคะ การเปียกแห้งเหมือนกันนะคะ สุขภัณฑ์ก็เหมือนกันใช้เป็น American Standard นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นติดมาให้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้ตรงนี้จะมีหน้าต่างบานเล็กๆตรงนี้นะคะ ที่มันจะเชื่อมต่อกับ บริเวณหน้าบ้าน ตรงนี้จะเป็นตัววางคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะ ห้องนอนค่อนข้างมีแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเขาใส่กระจกแล้วก็หน้าต่างนะคะ อันนี้เป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดไปทางฝั่งหน้าบ้านนะคะ ถ้าตอนเช้าๆเนี่ยเปิดแล้วก็ปิดมุ้งลวดอันนี้ไว้เนี่ย ลมมันจะเข้ามาในตัวบ้านได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ทางทิศเหนือเนาะ บ้านหันทางทิศเหนือลมมันก็จะเข้าอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างโฟลว์เลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการพาชมบ้านในวันนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามนะคะ หรือคอมเมนต์ติชมใดๆนะคะ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ของคุณนะคะ ผ่านทางกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากจะเข้ามาดูบ้านด้วยตนเอง ก็สามารถโทรหาเล็กได้นะคะ เบอร์นี้นะคะ เพื่อทำนัดเข้าชมบ้านนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเล็กนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของทาง Perfect Homes Channel นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็วิดีโออื่นๆจากทางช่องนะคะสำหรับวันนี้เล็กขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ